ให้เกียรติรายการเราอีกครั้งครับพี่แมว แบบนี้บางคนตั้งเอาไว้ว่าคุณจักรภพกลับมาในครั้งเนี้ยเป็นดีลแน่นอน และเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับว่าคือดีลคือการเจรจามองยังไงพี่เอาเป็นภาพกว้างๆก่อนก็ได้
ครับ ก็ต้องตอบเลยเป็นดีลเพราะถ้าไม่เป็นดีลเนี่ยมันเข้ามาถึงปั๊บในเรื่องคดีความที่ค้างอยู่
ครับ
มันสุ่มเสี่ยงว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่ประกัน
อืม
แต่เมื่อกี้จากข่าวสารเราชัดแล้วได้รับการประกันตัว
ครับ ครับ
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งบอกเหตุว่าต้องมีการดีล
อืม
ไม่ใช่ถ้าไม่ดีลมาถึงเข้าคุกคงไม่มีใครมา
อืม มันจะประหลาดถ้ากลับมาแล้วอยู่ในคุกใช่ไหมฮะครับ
นะครับ ถูกต้อง <laughs> อยู่ในคุก ดังนั้นต้องมีการดีลมีข้อตกลงกับฝ่ายซีกรัฐบาลนี่แหละ
อืม ครับ
ซึ่งจะเป็นใครก็ ไปเสาะแสวงหาในโอกาสต่อไปแต่อันเนี้ยมันต้องมีการดีล
ครับ เพราะคุณจักรภพเนี่ยก็ยอมรับเองอยู่แล้วนะครับพี่แมวว่าเป็นการเจรจาเข้ามาติดต่อประสานงานเข้ามาครับ
นะ ครับ ใช่ ถูกต้องอันเนี้ยมันก็เลยชี้ให้เห็นและสิ่งที่ทุกคนอาจจะต้องเอ๊ะแปลกใจอ่ะเพราะ ข่าวสารของคุณจักรภพเนี่ย มันห่างหายไปนานแต่มันมีอะไรเรียกว่าปฏิสัมพันธ์เป็นระยะระยะ
อืม ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มก้อน
อืม
ที่เคยมีความคุ้นเคยกันพวกเสื้อแดงพวกที่คลุกคลีทางการเมืองกันมาแต่มันจะไม่ค่อยเป็นสาธารณะ
ครับ ครับ อืม
แต่คราวนี้
ครับ
มันส่งสัญญาณมาอันนี้ก็คือชัดเจนแล้วล่ะเข้ามาถึงก็มีการดิวและหนักไปกว่านั้นเนี่ยก็ส่งสัญญาณอีกนะพร้อมที่จะมาช่วย
ครับ ครับ
คนที่เป็นคดีความอยู่ต่างประเทศพร้อมที่จะมาช่วยในทางการเมืองที่จะมาสื่อสารแต่จะไม่เป็นอุปสรรคให้เกิดข้อขัดแย้งนะ
อืมครับ อืม อา
ทางการเมืองแต่ถ้าเราถอยไปเนี่ยดูจากประวัติ
ครับ ครับ
นะครับการศึกษาขีดความสามารถในการปฏิบัติงานของจักรภพเนี่ยต้องถือว่าไม่ธรรมดาถือเป็นประเภทเกรด
ครับ อ้อ
A
ครับ
นะผู้ดำเนินรายการก็เกรด A
ครับ
เป็นถึงโฆษกรัฐบาลในรัฐบาลท่านนายกทักษิณปี 42 43 และแน่นอนมาเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกในยุคท่านรัฐบาลนายกสมัครปี
ครับ อืม ครับ อา
51 ซึ่งก็กำกับ
เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก อา
กรมประชาสัมพันธ์
ครับ
กำกับการสื่อสารทั้งนั้นนะครับแล้วก็ต้องยอมรับเป็นผู้ที่สื่อสารได้แบบว่าแตกฉาน
ครับ อืม
ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ทำความเข้าใจสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมีพลังในการนำมวลชน
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าจะต้องติดตาม
ครับ
ในการกลับเข้ามาที่ถามว่าเอ๊ะและจะมีสัมพันธ์กับทางการเมืองและไปยังไงไหม
อา อา
อันเนี้ยมี 100% แต่ท่วงทำนองจังหวะจะควรจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็คุยกันต่อใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวเก่งตั้งต้นแบบนี้ก่อนคือพาคุณผู้ชมไปดูข่าวในวันนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเก่งจะมาถามพี่แมวเพราะว่า
ได้ครับ
ด้วยความเคารพจริงๆไม่ทันเก่งไม่ทันคุณจักรภพ <laughs> แล้วก็ไม่ทันช่วงที่เขาทำงานกับอดีตนายกทักษิณ
ครับ
อดีตนายกสมัครเดี๋ยว
ครับ
มาถามกันเข้าใจว่าคุยนอกรอบกับพี่แมวเนี่ยทันกันมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันด้วย
ทันกันและมีโอกาสทำงานร่วมกันก็ถือว่าคุ้นเคยกันเคยติดต่อสื่อสารกันใช่ครับ
ครับ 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 ครับครับคุณผู้ชมไปดูข่าวในวันนี้ก่อนคือคุณจักรภพเนี่ย ลงจากเครื่องบินแล้วก็ไปที่กองปราบนะครับก็เรียกว่าก็ว่ากันไปคดีความต่างๆมีอยู่2คดีคือคดีอ้างยี่นะครับคุณผู้ชมก็เรียกว่าได้รับการประกันไปเนี่ยด้วยวงเงิน 400,000 บาทนะคุณผู้ชมครับเรียกว่าคดีละ 200,000 2 คดีก็รวมกันเป็น 400,000 ก็ณตอนนี้ก็เรียกว่ามีอิสรภาพไม่ได้อยู่ในคุกเราพาไปดูบรรยากาศตรงนั้นก่อนนะครับคุณผู้ชมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนมีการ มีทนายเนี่ยมาก่อนทนายให้สัมภาษณ์ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้หลบ อะไรสื่อนะครับก็เดินมาสวัสดีทักทายนะครับแล้วก็ยืนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนานพอสมควรนะคุณผู้ชมคือนักข่าวถามจนหมดคำถามครับพี่แมวหมดคำถามก็คุณจักรภพก็เป็นพิธีกรเก่าอยู่แล้วตอบได้ทุกคำถาม
ครับ เป็นนักสื่อสารประชาสัมพันธ์อยู่แล้วพร้อมตอบทุกคำถาม
ครับแต่ประเด็นแบบนี้นักข่าวพยายามถามว่าเนี่ยเข้ามาเนี่ยใช่ดีลทางการเมืองหรือไม่คุณจักรภพบอกว่าคือการเจรจามายอมรับไปเลยว่าเจรจามาส่วนจะมาทำอะไรให้ประเทศไทยบ้างเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ต้องขออนุญาตอธิบายว่าไม่ได้แปลว่าต้องลงสมัครรับเลือกตั้ง หรือรับตำแหน่งทางการเมือง อาจจะอยู่ทางนโยบายทางการเมืองการพัฒนาแนวคิดทางการเมืองก็ได้ซึ่งอันนั้นเนี่ยไม่ปฏิเสธชวนมาไปเลย
เมื่อกี้ที่บอกว่าจะมีการช่วยกลุ่มคนเสื้อแดงที่ลี้ภัยอะครับกลับไทยจะมีการพูดถึงเรื่องคุณยิ่งลักษณ์ไหมอะครับ
ครับ ไม่เฉพาะคนเสื้อแดงครับทุกคนที่รู้สึกว่าไปเพราะการเมือง เราจะช่วยทั้งหมดแต่ช่วยหมายความว่าเจ้าตัวต้องเต็มใจนะเราไม่ไปบังคับใครกลับนะ ท่านนายกยิ่งลักษณ์เท่าที่ผมทราบเนี่ยก็เหลือเพียงเรื่องคดีจำนำข้าว นะครับเรื่องสองคดีเห็นว่าเคลียร์ไปแล้วนะ ผมคิดว่าท่านก็อยากกลับบ้านเหมือนทุกคนแต่ผมเองคงไม่มีสติปัญญาจะไปช่วยอะไรระดับนั้น ผมคงจะช่วยคนที่ผมช่วยได้
ขออนุญาตถามตรงๆครับการเดินทางกลับมาในครั้งนี้เป็นเพราะอำนาจของรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เพราะอำนาจของรัฐบาลเพื่อไทยแต่เป็นไปเพราะว่าการเกิดขึ้นของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นแกนเนี่ยเพิ่มความมั่นใจ ว่าบรรยากาศต่างๆมันเริ่มไปในทางที่ถูกต้องมากขึ้น ผมไม่ได้พูดนะครับว่าทุกอย่างมัน 100% นะ มันไปในทางที่ดีขึ้นและผมก็ตัดสินใจรับความเสี่ยงตรงนั้น โดยที่กลับมาเข้ากระบวนการก็แค่นั้นเอง
ก่อนกลับมามีการดิวกับใครอะไรไว้ก่อนหรือเปล่า
ไม่มีครับดีลไม่มีมีแต่การพูดคุยถึงบรรยากาศรวมอะไรต่างๆ
มีการไฟเขียวจากใครหรือเปล่าคะว่าให้กลับมาได้
ครับ
คำว่าไฟเขียวเนี่ยไม่มีครับแต่ว่ามีลักษณะที่ว่า อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นก็จะพูดซ้ำอีกครั้งว่าการสร้างประชาธิปไตยเนี่ยมันชักจะเริ่มไปได้เร็วกว่าการทำลาย นะครับคือไปหยุดกระบวนการไปทำให้กระบวนการมันผิดเพี้ยนอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นน่ะจะเรียกว่าเป็นไฟเขียวคงได้ที่บรรยากาศมันดีขึ้น
หลังจากนี้ก็จะมีผู้ที่ลี้ภัยกลับมา
พี่เอกครับ
อาจจะมีครับอาจจะมีบ้างตอนนี้ก็คือช่วยเหลือกันเต็มที่แต่ว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเขาด้วยเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าความเต็มใจมาก่อน
มีใครบอกว่าอยากจะกลับมาที่นี่แล้วบ้าง
คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณเป็นหนึ่งในนั้นครับอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะ
ก็นั่นคือการให้สัมภาษณ์ของคุณจักรภพนะครับพี่แมวก็
ครับ
ยืนตอบคำถามนักข่าวทุกคำถามจนตอบหมดนะฮะพี่ก็นักข่าวจนไม่มีอะไรถามเรียกว่าไม่ทิ้งลาย
ครับ ครับ ถือว่าเคลียร์ชัดเจน ครับ
พิธีกรนะแล้วก็ไม่ทิ้งลายคือคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงสื่อสารมวลชน
สื่อสาร ใช่ครับ
คือเรียกว่าก็ถามมาผมก็ตอบไป
ครบเครื่อง
ครบเครื่องตอบครบทุกประเด็น
ครับ
แต่ถ้าดูใจความสำคัญ นักข่าวถามว่าดีลหรือไม่ คุณจักรภพบอกว่าไม่ได้ดีลแต่ว่าเจรจา
ครับ ครับ
เข้ามาแบบที่พี่แมวมอง
ครับ
แบบนี้ครับ ภาพขยับต่อไปข้างหน้าเป็นยังไงว่านี่บางคนวิเคราะห์ถึงขนาดว่าจะมาเป็นโทรโข่งให้อดีตนายกทักษิณ
ครับ
ครับ
อันเนี้ยเมื่อกี้ถ้าเราฟังจากข่าวนะ
อืม
อันเนี้ยว่าถือว่าเป็น จักรภพจะพูดว่า อาจจะไม่ใช่มาการเป็นรับตำแหน่ง
ครับ
ในทางการเมืองอะไรแต่พร้อมที่จะเหมือนอยู่กับฝ่ายนโยบาย
อืม ครับ
เหมือนคล้ายๆร่วมเป็นมันสมอง
อา
แล้วเป็นคนอยู่ข้างหลัง
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นมวย
อืม
เพราะว่าการแรงเสียดทาน
อืม
คือหมายความว่าดูปฏิกิริยาก่อน
ครับ
ฉะนั้นช่วงแรก ต้องสื่อสารออกมาว่าเฮ้ย
อืม
ผมไม่ได้มาออกกองหน้าเลยนะหรือตะลุยเลยนะไม่ใช่
อืมๆ ครับ อา
ยินดีที่จะให้คำแนะนำเป็นฝ่ายนโยบาย แล้วยิ่งหายไป15ปีเนี่ยประสบการณ์มันเชี่ยวชาญนะ
ครับ
จากในประเทศไทยไม่ต้องพูดถึงผ่านไปแล้ว
อา
มันไปได้จากต่างประเทศ
ครับ
แล้วเราต้องเข้าใจโดยสถานการณ์บริบทสภาวะแวดล้อมของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วมาก
อืม
และการที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ประกอบกับพื้นฐานการศึกษา
อืม
อยู่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่แล้วภาษาอังกฤษดี
ครับ อืม
จบมหาวิทยาลัยท็อป 10 อย่างเงี้ยมันก็ทำให้องค์ความรู้แน่นก็สามารถเอามา
ครับ
apply เนี่ยละ
อืม
กลับมาเนี่ย
ครับ
มาใช้ประโยชน์ในทางการเมือง
ครับ
เกื้อกูลต่อพรรคเพื่อไทย
อืม
ซึ่งมันจะตรงกับสถานการณ์ตอนนี้นะเพราะบริบทสงครามสี่สมรภูมิทั่วโลกเนี่ย
ครับ อา
ประเทศไทยมันอึกอักเอ๊ะจะวางอะไรยังไงเนี่ยถ้าได้คนที่มีองค์ความรู้แบบเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วมันจะมาช่วยสื่อสารแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไง ก็สื่อสารเป็นอีกนะ
อืม
การที่จะมาสื่อสารช่วยในเชิงเสื้อแดงเนี่ย
ครับ
ต้องได้รับความเต็มใจนะผมไม่ได้ไปบังคับใครจะมีอะไรก็มา
อา อืม คือการพูดเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันระดับเซียน
เสียนเลยมันครอบคลุมเลยแล้วก็ส่งสัญญาณให้แล้วก็ไปเกื้อกูลเนี่ยแบบเหมือนของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
อา ครับ อืม
จริงๆเนี่ยมันจะเกื้อกูลเพราะคล้ายๆมันเป็นหัวหอกมาก่อน
ครับ
มาดูปฏิกิริยา
อืม
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยจากหัวหอกตรงนี้
ครับ
มันจะสร้างสายสัมพันธ์เขาเรียก
อืม
ไปถึงคนไทยที่โดนคดีความต่างๆที่ต่างประเทศนะ
ครับ
แล้วก็มาสัมพันธ์กับคนไทยที่โดนคดีความต่างๆในแง่ที่คุณจักรภพก็เคยโดนไม่ว่าจะเป็น112ไม่ว่าเนี่ยจะเป็นเรื่องอ้างยี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครองอาวุธในเรื่องที่มันสัมพันธ์การเมืองอ่ะ
อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัย ตัวคนสำคัญนะ
อืม
ที่มาเป็นตัวละคร
ครับ
พอเดินตรงนี้ไปเนี่ยมันมาสอดรับกับสถานการณ์ช่วงนี้ของบ้านเมืองพอดี
ครับ
เอาละตอนนี้ฝ่ายเขาเรียกว่ารัฐบาลสืบทอดอำนาจถอยไปที่จริงยังไม่ได้หายไปถอยไป
ครับ
จังหวะเนี้ยมันก็เปิดโอกาสแล้วก็กำลังอยู่ในกระบวนท่าเรื่องกฎหมายนิรโทษไง
อ๋อครับๆๆ
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาจุดประกายของการกระตุ้น
อืม
กฎหมายนิรโทษได้ด้วย
ครับ
แล้วก็จะเริ่มมีการมาผสมผสาน
อืม
เพราะจากคนที่โดนคดีจริงๆนี่ไปอยู่ต่างประเทศจริงๆมันมาอธิบายความถึงความรู้สึก
อืม อืม
15 ปีเนี่ยมาโหมันเป็นยังไง
ครับ อา
แล้วคนไทยผมโดน15 ปีเนี่ยก็
อา
และพวกคนที่เพิ่งมาโดนเนี่ย
ครับ
แล้วยิ่งอายุน้อยด้วยนะเพราะตรงนั้นเนี่ยก็มีทั้งอายุมากมันก็จะเริ่มเรียกว่า มาสาธยาย
อืม
อธิบายความรู้สึก
ครับ อืม
มันจะเกิดการจังหวะไง
อืม
เข้ามาผสมผสานเนื้อหากับเรื่องนิรโทษ
อ๋อคือการที่คุณจักรภพมาถ้าขออนุญาตคุณผู้ชมจริงถ้าเป็นเกมการเมืองเนี่ยเป็นหมากนะพี่นะคือเป็นยุทธศาสตร์ทางทหารเนี่ยคือ
ใช่ ใช่
วางหมากนี้เลย
เนี่ยเป็นคนถือธงนำทิศมา
คือ อา
เข้ามาก่อนนะ
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ย จะไปทำให้เกิดคนถือธงใหญ่นะ
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ได้
ครับ
ในเรื่องกฎหมายนิรโทษ
อืม
แล้วก็พากันกลับมาหมด
คือธงนำมาแล้วถ้าเปรียบเป็นเกม
แล้วสามารถสร้างบรรยากาศให้มันเกิดการเรียกว่าถกแถลงละ
ครับ
ณจังหวะเนี้ย
อืม
มันจะดีเพราะว่าที่อาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยเพิ่งออกมาใช่ไหมเรื่องกฎหมายนิรโทษอะไรเนี่ย
ครับ ครับ อืม
อันเนี้ยมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าบรรยากาศคึกคัก
ครับ
ในบรรยากาศของการถกแถลง
อืม
ที่จะเอากฎหมายฉบับนี้ผ่านสภาในอนาคต
ครับ
เพราะกฎหมายฉบับนี้อย่าลืมนะมันมีต้นทานที่น่าสนใจ
อืม
เพราะมันมีทั้งมาจากภาคประชาชนเองที่เข้าชื่อ
ครับ
มาจากพรรคก้าวไกล
อืม
มาจากพรรคเพื่อไทยและอื่นๆนะ
ครับ อืม
แต่บริบทแบบนี้ กฎหมายเนี่ยที่ควรเอามานำแสดงเนี่ย
ครับ
ควรเป็นที่มาจากภาคประชาชน
อืม
และของก้าวไกล
ครับ
ส่วนคนอื่นนี่ก็ ค่อยมาโหมโรงตอนที่แปรยติ
อืม ครับ
แล้วก็ได้ประโยชน์ร่วมกันแต่คุณจักรภพเนี่ยก็เหมือนจะเป็นช่วยมาใส่ฟืนสุม
อ้อ ครับ
ให้มันเกิดความบรรยากาศขึ้นว่ากระตุ้น
อืมเพราะเป็นคนที่โดนจริงๆ
จริงๆมันจะอธิบายความ
เออคือน้ำหนักมันมีมากกว่า
แล้วก็ฝีไม้ลายมือเรื่องลีลาในการอธิบายความเนี่ยที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นเนี่ย
ครับ ครับ
คงไม่ต้องห่วง
อา เดี๋ยวเราไปลงลึกในรายละเอียดกันเก่งถามพี่แมวแบบนี้ขออนุญาตแบบนี้ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวมีไหมครับกับคุณจักรภพ
ครับ ได้ครับ ครับ โอ้มีตั้งแต่ท่านอยู่ในเป็นโฆษก
ครับ
นะครับสำนักนายกในรัฐบาลทักษิณตอนนั้นพี่ก็รับราชการอยู่กระทรวงกลาโหม
ครับ อืม ครับทักษิณ 2 อาครับ
แล้ว ทักษิณ 2ปี 42 43ซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วก็บริบทเกี่ยวกับคนเสื้อดงเสื้อแดงต่างซึ่งพี่ก็มีความสัมพันธ์ท่านจักรภพก็สัมพันธ์ก็มีการสื่อสารอะไรแลกเปลี่ยนทัศนะเจอสถานการณ์พี่แมวครับไปยังไง
ครับ อา พี่แมวเป็นโฆษกกลาโหม
แล้วตอนที่ท่านมาเป็นรัฐมนตรีสำนักนายก
อืม
ในรัฐบาลสมัครปี
ครับ
51พี่เนี่ยเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหม
อา
ในยุครัฐบาลท่านนายกสมัครแต่ท่านนายกสมัครท่านเป็น2ตำแหน่งไง
อ๋อครับ ครับ
ท่านเป็นนายกด้วย
อืม
ท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วย
ครับ
ฉะนั้นในหมวดรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยพี่ก็มีปฏิสัมพันธ์
อืม
มันก็มีความสัมพันธ์กัน
ครับ
แล้วจนตรงนั้นล่ะพอจบรัฐบาลสมัครไปพอปี52นั้นจักรภพก็ไปดงคดีก็
อา
เดินทางออกไปต่างประเทศ
ครับ
แต่สิ่งที่มันตลกนะ
อืม
ไอ้คดีที่มาโดนความเรื่องอังยี่เรื่องอาวุธเนี่ย
ครับ อืม
มันมาโดนตอนรัฐประหารปี
อืม ครับ
57แล้วก็ไปมีการสืบเสาะว่าเอ้ยไปเกี่ยวข้องกับคดีดังเสื้อแดงนั่นแหละเกี่ยวข้องกับการเอ๊ะสะสมอาวุธไหมมีอาวุธไหมแต่ปั๊บแล้วก็มาโดนกล่าวหาตอนนั้น
อืม ครับ อืม ครับ
มันก็เลยมาเจอคดีนี้อีกแล้ววันนี้ที่กลับมาเนี่ยก็เป็นการมาต่อสู้คดีนี้ซึ่งในทัศนะของพี่เนี่ยนะ
อืม ครับ
ไอ้คดีลักษณะอ้างยี่ซ่องโจรที่มันค่อนข้างเขาเรียกว่า กว้าง
อืม
ขวางครอบคลุมมากเกินไป
อืม อืม ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้มีโอกาสต่อสู้ได้
อืม
ก็วันนี้ก็เห็นชัดได้รับประกันตัวนะครับก็คิดว่ากระบวนการท่าต่อสู้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบรรยากาศสภาวะแวดล้อมการเมืองแบบประชาธิปไตยตอนนี้
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะต่อสู้ได้แบบราบรื่น
อา ครับ มันไม่ได้ยุคคสช
มันไม่มีการถูกบังคับวิถีถูกชี้เป้า
ครับ
มันสู้กันแฟร์
อืม
ถ้าตรงเนี้ยถ้าสู้กันแฟร์เนี่ยพี่เชื่อว่าจากข้อเท็จจริง
ครับ อืม
แล้วก็จากบริบทตัวบทกฎหมายและบรรยากาศแวดล้อมเนี่ย
ครับ
มันไม่ไปเสียวหลังเฮ้ยม.44 เปล่ามีอะไรมันไม่มีฉะนั้นตรงเนี้ยเชื่อว่าอาจจะเสียเวลาไปบ้าง
ครับ
แต่เชื่อว่าจบสุดท้ายก็น่าจะรอดจากคดีความ
คิดว่ารอดในท้ายที่สุดตั้งประเด็นไว้แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับผมตั้งประเด็นกับทีมงานไว้แบบนี้ครับพี่แมวว่าการเดินทางกลับมาของคุณจักรภพเนี่ยถ้ามองเป็นการเมืองคือเขาบอกว่าจะไปช่วยงานรัฐบาลถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ อืม อืม
จะส่งผล บวกต่อพรรคเพื่อไทยหรือไม่
อืม อืม
คำถามนี้นะครับเป็นโพลด้วยนะครับคุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นมาหน่อยว่าจะเป็นผลบวกต่อพรรคเพื่อไทยไหมในมุมมองของพี่แมวทัศนะของพี่แมวเป็นยังไงฮะ
อืม อืม คือถ้าประเภทมาแสดงออกไม่ประเจิดประเจ้อนะ
ครับ
ไปอยู่กองหลังจริงๆนะ
แบบที่ให้สัมภาษณ์
แล้วมันสมองระดับนี้นะเกื้อกูลแน่นอน
ครับ อืม ครับพี่
หนึ่งทันสมัยต่อสถานการณ์
ครับ
ทั้งภายในประเทศทั้งต่างประเทศเชี่ยวชาญในการสื่อสารการเมือง
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าอย่าออกมาเป็นกองหน้าประเจิดประเจ้อแต่เป็นมันสมองแล้วก็ไปเสริม
อืม
กำลังของฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นบวกแน่เพราะว่าเชื่อขีดความสามารถ
อืม อืม
จะยกระดับการสื่อสาร ทางการเมืองสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนได้ดีและสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยแหละ
ครับ
เขาจะสื่อในเรื่องนี้แหละที่มันประเทศกำลังต้องการ
ครับ
คือความยุติธรรม
อืม
ความสามัคคี
อืม
มันเป็นจังหวะมาสอดรับ
ครับ
สาระเนี้ยมันเกื้อกูล
อืม
แต่ว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลยังไม่มีมือปฏิบัติการมือเสนอนโยบายแบบนี้
อืม ครับ
ทำให้เสียเวลาไป
อา
6-7 เดือนเนี่ย
อืมคือด้วยความเคารพด้วยตัวโฆษกรัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่ได้
ครับ ครับ
<tsk> เขาเรียกว่าไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะ
ครับ
ถ้าในมุมมองของผมนะครับพี่คือก็สื่อสารอะไรไปก็อาจจะยังไม่ได้ถึงเป้าเท่าไร
ใช่ ก็บางทีพอถามไปคนยังจำชื่อไม่ได้เลยนะ
อืม
เอาตามความจริงด้วย
<chuckles> อาครับ
มันก็เลยเป็นปัญหาของสังคมอะว่าท่านกรุณาไปสื่อสารตัวเองก่
ครับ อืม
อนจะมาสื่อสารประชาชน
คือคนยังจำชื่อไม่ได้เลยคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าใครคือโฆษกรัฐบาลลองพิมพ์กันมาหน่อยว่าโฆษกรัฐบาลตอนนี้ชื่ออะไร
ใช่ครับ อ่า อ่า อ่า
ทวนความจำกันหน่อย
ก็นั่นไง
ครับ
ใช่ไหมอันนี้เราพูดกันตรงๆมันก็ชัดเจน
ครับ ก็ถือว่าถ้าได้คุณจักรภพมาถ้าทำงานอยู่เบื้องหลังแบบที่พูดจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
พี่แมวมองว่าได้แต้มบวกแล้วเพื่อไทย
ใช่เพราะว่า จากประสบการณ์ของเขาเนี่ย
ครับ
เขาจะออกนโยบายยุทธศาสตร์
อืม
แล้วก็มาตรการ
อืม
ได้แบบ ทันสถานการณ์
ครับ
แต่ ก็มีข้อเป็นห่วงอันหนึ่งว่า
อืม
พอนโยบายยุทธศาสตร์มาตรการมันออกโป๊ะเนี่ย
ครับ
ไอ้คนรับไม้ต่อ
อืม
ที่จะต้องมานำเสนอนำแสดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมโฆษกรัฐบาล
ครับ อืม
ทีมโฆษกของพรรคเพื่อไทยทีมโฆษกของกระทรวงทบวงกรมอื่นต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
อันเนี้ยก็เชื่อว่าคงต้องมีการมาติวละ
อืม
พูดง่ายๆอาจารย์ใหญ่มาละ
อืม
พอออกนโยบายออกยุทธศาสตร์ออกมาตรการออกแผนงานตอนนี้ก็มาติวผู้รับผิดชอบตรงนั้น
ครับ อ้อ
หรือไม่ดูแลไอ้คนนี้เอ๊ะไม่ถึงคัดคนใหม่ก็ สามารถมาเลือกสรร
อืม
คนรุ่นใหม่ในพรรคเพื่อไทยซึ่งมีเยอะตอนนี้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถือว่ามีขีดความสามารถแต่ยังไม่มีโอกาสแสดงตรงนี้ล่ะถ้าคุณจักรภพเข้าไปคลุกพอคิดปั๊บดูหน่วยก้านเฮ้ยไอ้น้องนี่ไหวก็
ครับ ครับ บางคนบอกว่าเมื่อต้นสัปดาห์คุณทักษิณเนี่ยเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยแล้วเหมือนเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะทางการเมืองคุณจักรภพมาอีกเคยเป็นโฆษกรัฐบาลมาอีก
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้เขามองว่าอุ๊ยจะไป ช่วยเป็นโทรโข่งให้คุณทักษิณไหมในอนาคตพี่แมวมอง
อันนี้มันช่วยอยู่แน่เลยในทางนโยบายแต่ต้องอยู่ข้างหลังไงที่พี่บอก
อา อา
แต่สามารถแนะนำ
ครับ
แนวทางการสื่อสาร
ครับ
ข้อความบทความสื่อยังไงอันเนี้ย
อา
คือหมายความว่าลีลาระดับจักรภพเนี่ย
ครับ
เชื่อว่า เวลานำเสนอแล้วมันเป็นแต้มบวกมากกว่าลบ
อืมคือเป็นบวกอยู่แล้วเป็นบวกอยู่แล้ว
เป็นบวกอยู่แล้วแต่ว่าแต้มลบเนี่ยแทบไม่มีเพราะว่าถ้าเราดูจากวิธีการ
ครับ
จากประสบการณ์ของเขานะเขาเข้าใจ
อืม
ว่าอย่าหนักไป
อืม
อย่าเบาไปแต่ต้องพอดียังไงเขาเป็นคนรู้จังหวะจากคน
ครับ คือถ้าเรียนคุณผู้ชมด้วยความตรงไปตรงมาคือถ้าเราติดตามคุณจักรภพใน Facebook เองก็ตามนะครับคือยังติดตามการเมืองตลอดสื่อสารตลอดแล้วก็มีแฟนคลับเป็นของตัวเองนะครับกลุ่มคนเสื้อแดงหรือว่ากลุ่มคนที่นิยมชมชอบพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ ใช่ คือมันจะเห็นจุดยืนเขาเนี่ย
อืม
ถือว่าชัดและนิ่งมาตลอดนะ
ครับ
ในการยืนกับประชาธิปไตย
อืม
แต่อีกฝ่ายอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเข้มมันล้นไปไหมนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นคนที่ ใจนิ่งๆนะ
ครับ
แล้วยืนประชาธิปไตยเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเขายืนตามกติกาประชาธิปไตย
ถือว่าได้ตัวละครสำคัญกลับมาเพราะว่าถือว่าแข็งแกร่งนะครับคือในจุดยืนต่างๆแต่สิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไปถ้ามันมีคำถามหนักๆถึงเรื่องหลักการบางอย่างเช่นคุณจักรภพเคยมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนโยบาย112อะไรแบบนี้
ใช่ อันเนี้ยแข็งแกร่งเลย ครับ ครับ
พี่แมวมองว่าอาจจะเกิดภาพที่ลดทอนคุณค่าที่เคยมีในอดีตของคุณจักรภพไหมครับ
คือถ้าถามว่าจะลดทอนเนี่ย ถ้าในจากฝั่งที่เผชิญกันเนี่ย
ครับ
แน่นอนอ่ะเขาจะถูกมองเป็นเชิงลบ
อืม
แต่ในบริบทสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มันชัดเจนแล้วล่ะ ไอ้ข้อกล่าวหานี้ไอ้ของเขาเนี่ยมันหลุดไปแล้วนี่มันจบไปแล้ว
ครับ อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็ บรรเทาไป
ครับ
แล้วก็มาเน้นการในสื่อสารเนี่ยซึ่งระยะหลังเนี่ยเขาจะเน้นการสื่อสารในเชิงประชาธิปไตย
อา อาการต่างประเทศอะไรอย่างงี้
แล้ว การต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ย กำลังมาสอดรับกับสถานการณ์บริบทจริงที่เราต้องการผู้รู้อย่างเงี้ยจริงๆมาเสนอนะ
ครับ อืม อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยเชื่อว่าไม่ได้บั่นทอนหรอกเพราะคดีความมัน
ครับ
หลุดไปละ
อืม
แต่ว่ามาเสนอบทที่เป็นแข็งแกร่ง แล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ตัวเนี้ย
อืม
ยังไงไปได้
ครับพี่แมวมองว่าเป็นแต้มบวกอธิบายทั้งหมดว่านี่คือได้แต้มบวกว่ากันไปแต่มีมุมมองแบบนี้
ครับ ครับ
เพื่อไทยถ้าพูดถึงเพื่อไทยก็ต้องพูดถึงก้าวไกลไปด้วย
ครับ ครับ
ในทีเดียวกันมันจะทำให้การแข่งขัน ชิงการนำทางการเมืองนี้เข้มข้นมากขึ้นไหมครับระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
อันเนี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม
แต่เราก็ไม่ต้องไปกังวลใจเพราะว่า
ครับ
เราถือว่าจริงๆทั้งสองพรรคเนี่ยมันถูกส่งสัญญาณโดยพี่น้องประชาชน จากการเลือกตั้งอยู่แล้ว
ครับ
ในเจตนารมณ์จริงๆเนี่ยอยากให้จับมือกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าใครจะนำก็ดูอยู่ที่แต้มกับข้อจำกัดอื่นๆเช่นในสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยเอาละแต้มต่อที่ก้าวไกลมีในเสียงของประชาชนสูงกว่า14ล้าน
ครับ ครับ
เพื่อไทยก็10ล้านแต่ว่าต้องยอมรับสถานะตอนนี้นายกรัฐมนตรีคือเพื่อไทย
ครับ
แล้วพิธาเป็นแคนดิเดตของก้าวไกลก็ตามเนี่ยแต่ตอนนี้ก็ประสบปัญหา ในเรื่องที่พรรคก็จะถูกยุบ
อืม
เป็นกรรมการบริหารก็อาจจะ ชวดอีก
ครับ
นะครับก็ตรงนี้ก็อาจจะทำให้สเปคที่เป็นนายกก็ต้องหลุดไป
ครับ
ดังนั้นน้ำหนักตรงนี้ไอ้แรงเสียดทานของพรรคเพื่อไทยมันจะน้อย เพราะแสดงว่าตัวเองยังมีโอกาส นำในเรื่องนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้ก็เป็นอยู่แล้วนะแต่ขณะเดียวกันตัวเลือกก็ยังมีเผื่อไว้อีก2คน
ครับ อืม
แต่ก้าวไกลไม่มีตัวเผื่อ
ครับ
แต่เป็นตัวบวกในเชิงฐานประชาธิปไตยด้วยกันได้
อ้อ
ฉะนั้นตรงนี้ แรงเสียดทานหรอก ก้าวไกลเนี่ย มันเป็นลักษณะเหมือนการเมืองใหม่ยอมรับนะ
อา
มันอยู่ที่เพื่อไทยเพื่อไทยเนี่ยจะตระหนักเรื่องต้องเป็นนายก
ครับ
แต่ถ้าเราดูปัจจัย เหตุปัจจัยที่พี่ว่าไปเมื่อกี้
อืม
มันจะเห็นชัดว่าไม่ต้องกังวลแล้วยังไงนายกเนี่ยมันมีโอกาสอยู่กับเพื่อไทย
ครับ คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะอยากได้นายกอะไรทั้งสิ้น
ใช่ฉะนั้นถูกว่าไอ้แรงเสียดทานตรงเนี้ย
เออ ครับ
ที่กลัวก้าวไกลจะมาไอ้น่ะ
อืม
มันจะน้อย
อืมแต่ในเชิงมวลชนว่าโอ้โฮแม้ว่าคุณจักรภพมีมวลชนที่เป็นคนเสื้อแดงมีแฟนคลับบางส่วนเอามาเติมมาอยู่ในกระดานการเมืองตรงนี้แล้วแต่แน่นอนแหละเพื่อไทยก้าวไกลก็ต้องแข่งขันกันไปมันก็ถือว่าเป็นปกติทางการเมืองใช่ไหมครับ
ครับ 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 ใช่ใช่
อ๋อก็ว่ากันไปขี่กันไป
ใช่เพราะตอนนี้ขณะเดียวกันเนี่ยเหมือนที่ท่านทักษิณแสดงบทบาทอะไรเนี่ย
ครับ
ตอนนี้จริงๆเนี่ยก็เพื่อต้องการดึงฐานเสียงเดิม
อืม
ให้มันดำรงสภาพไว้นะไม่ให้มันถอยออกไปเพราะเสื้อแดงเราเสียไปเยอะนี่พรรคเพื่อไทย
ครับ อืม ครับ
ท่านทักษิณก็เหมือนมาตรึงไอ้ที่มีอยู่อะ
อืม
เฮ้ยอย่าถอยไปอีก
อืม
ส่วนจักรภพเข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสจะมาเกื้อกูลนะ
ครับ
จากเสื้อแดงที่หันเหลียนขวางอะ
อา เสื้อแดง <chuckles> ไปเป็นส้ม
ยังหันเหลียนขวางนะครึ่ง
อ๋ออ๋อหมายถึงคน
กลางๆเนี่ย มันก็มีโอกาสจะกลับมาแต่ไอ้ที่สุดโต่งไปแล้วเนี่ยมันไม่ต้องไปทวงหรอกไม่มาหรอก
ครับ คน ไปส้มแล้ว ครับ ก็ระหว่างคนที่อะจะแดงหรือจะส้มดีก็
นั่นล่ะ ตรงเนี้ยก็จะมาเสริม
ครับ อืม
ท่านทักษิณได้ท่านทักษิณก็กดพวกเดิมนี้ไว้
ครับ อืม
ไอ้พวกที่แฟนคลับเต็มที่นะเอาไว้อยู่
อา ครับ
แล้วนี่ก็มาพวกหันเหลียนขวาง
อา
ก็มาเสริมซึ่งกันและกัน
ครับไม่ให้ไหลไปทางนู้น
นั่นล่ะใช่ครับ
ครับ แต่ถือว่าทันไหมครับหรือว่าได้ผลไหมในมุมมองพี่
ถ้าถือว่าถ้ามาตอนนี้ยังถือว่าทัน
ครับ
เพราะช่วงนี้ยังเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อยังพอไหวอยู่
คุยกับพี่แมวหลายครั้งพี่แมวบอกว่าอดีตนายกทักษิณเนี่ยไม่เงียบก็ตรงทุกครั้งนะไม่เงียบจริงๆ
ครับ เพราะนั่นถ้าคนเข้าใจบุคลิกคุณลักษณะของท่านเนี่ย
ครับ
ถ้าคนเคยรู้จัก ท่านมายาวนาน
ครับ
นะครับรู้ตัวตนท่านเนี่ย ก็จะบอกแบบพี่ทั้งนั้น ยกเว้นถ้าคนไม่ได้ยาวนานเนี่ยจะไปคิดจะอาจไปดูปัจจัยตัวแปรอื่น
ครับ ก็จะไปดูว่าเงียบแน่นอนต้องเข้ามาต้อง2 เดือนนี้
แต่อันเนี้ยเหมือนเรารู้นิสัยใจคอ
นี่เดือนกว่าๆ ครับ
ใช่ครับ
เดือนกว่าๆไม่เงียบเลยเข้าพรรค
ไม่มีคำว่าเงียบเลย
แล้วก็คุณจักรภพเข้ามาอีก
นั่นล่ะ
ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.